จะตัดให้ ชิดโคนอย่างนี้เลยครับ ผมก็จะทำการตัดแต่ง กอให้โล่งครับ นะฮะก็จะดู ต้นที่ ขึ้นใหม่อย่างนี้ครับที่สมบูรณ์อย่างนี้ฮะก็จะเอาไว้ เป็นต้น แทนต้นเก่านะฮะนะฮะ ประโยชน์ของการปลูกไผ่ก็จะมีอยู่หลายอย่างครับ อย่างแรกก็คือใช้หน่อ สำหรับทำอาหารหวานคาว หรือเก็บไว้ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นการถนอมอาหาร ลำต้นของไผ่ที่ผมตัดออกผมก็จะ นำมาทำเป็นค้างผักครับ ก็ จะตัดให้มีความสูง ประมาณสี่ศอกครึ่งฮะความยาวฮะสี่ศอกครึ่ง
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้ผมจะพามาชม การตัดแต่งกอไผ่เพื่อให้โคนกอโล่ง เพื่อที่จะสะดวกในการดูแลรักษา ในการที่จะสับหน่อหรือตัดลำต้น เมื่อกอไผ่โล่ง ก็จะทำให้ปลอดโปร่งครับ ปกติแล้วกอไผ่ที่ปลูกกันไว้นั้น ส่วนใหญ่ก็จะ มีแขนง เยอะฮะแขนงก็จะรกครับ ผมก็จะทำการตัดแต่ง กอให้โล่งครับ นะฮะก็จะดู ต้นที่ ขึ้นใหม่อย่างนี้ครับที่สมบูรณ์อย่างนี้ฮะก็จะเอาไว้ เป็นต้น แทนต้นเก่านะฮะนะฮะ ส่วนต้นเก่าอย่างนี้ก็จะ ตัดทิ้งทั้งหมดครับนะฮะ ก็จะตัดทิ้งฮะตัดให้ชิดโคนเลยครับ ตัดชิดโคนอย่างนี้ฮะ ก็จะเลือก นะฮะ หน่อใหม่ที่ขึ้นอย่างนี้ครับ เพื่อเอาไว้แทนต้นเก่าครับ ก็จะมีความสมบูรณ์กว่าต้นเก่าครับเพราะว่าต้นเก่านี่อายุ ก็จะ หลายปีแล้วฮะ ก็จะ ไม่ค่อยจะมีหน่อฮะ หน่อเขาออกมาก็จะเล็กและก็ไม่อวบฮะ ผมก็จะตัดทิ้งฮะ เพื่อที่จะเอา หน่อไว้ใหม่ไว้เป็นลำต้นต่อไปฮะหน่อหน่อใหม่นี้ก็จะมีความแรงครับ เวลาออกหน่อมาก็จะมีหน่อที่ใหญ่และอวบ สมบูรณ์ฮะ เครื่องมือในการตัด ต้นไผ่ผมก็จะมีมีดเล่มเดียวฮะ มีดก็จะเป็นเครื่องมือในการตัด ฮะ เราจะตัดให้ ชิดโคนอย่างนี้เลยครับ ฮะ เมื่อตัด ต้นออกไปแล้ว โคนเง่าเก่าเขาก็จะผุไปฮะผุแล้วก็ย่อยสลายไปนะ ก็จะทำให้โคนกอโล่งฮะไม่มีแขนง รกฮะ ไม่เกะกะเวลา ที่เราจะสับหน่อ หรือจะดูแลรักษาก็จะง่ายและสะดวกฮะโคนโล่ง ผมตัดต้นเก่าออก และก็เหลือ หน่อใหม่ไว้เพื่อเป็นต้นใหม่ กอหนึ่งก็สองถึงสามลำครับ ก็จะไม่เอาไว้เยอะครับ เพราะว่าเป็นไผ่ที่ ใช้สำหรับกินหน่อฮะ จะไม่เอาไว้เยอะครับ ถ้า เอาไว้เยอะฮะ ก็จะมีใบที่หนาและกอก็จะใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ใบหนาก็จะไปบดบังแสงฮะ ให้ พืชชนิดอื่นก็จะไม่เจริญเติบโตครับ ผมก็เลยต้อง ตัดออก ให้เหลือกอหนึ่ง แค่สาม ต้นพอฮะ ผมก็จะทำการตัด ต้น เก่าที่แก่ออกในช่วงปลายฤดูฝนครับ เมื่อ หมดฤดูฝน ไผ่ หน่อที่เอาไว้แทนต้นเก่าต้นใหม่ก็จะแก่ได้อายุพอดีครับ การตัดแต่งกอไผ่ทุกปีก็จะทำให้ดูแลง่ายไม่ยุ่งยากในการ ดูแลรักษาครับ ประโยชน์ของการปลูกไผ่ก็จะมีอยู่หลายอย่างครับ อย่างแรกก็คือใช้หน่อ สำหรับทำอาหารหวานคาว หรือเก็บไว้ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นการถนอมอาหารให้เก็บไว้ได้กินหลายปีครับ และลำต้นแก่ๆที่เราตัดออกเรายังสามารถนำมาเป็น หลักฮะเพื่อทำค้างผัก ได้ครับ
ส่วนใบ ที่ร่วงๆฮะที่ แก่ๆร่วงๆเราก็สามารถนำมาสับ ให้ ละเอียดฮะแล้วก็นำไปหมักเป็นปุ๋ยได้ครับ ส่วนต้นที่ แก่ๆฮะที่เป็นเง่าเป็นท่อนๆเราก็นำมาตัดเป็นท่อนๆท่อนละศอกครับ แล้วก็สามารถนำไปเผาฮะแปรรูปเป็นถ่านไว้ใช้ได้ครับ หรือนำใส่ถุงขาย ตามตลาดนัดชุมชนก็ได้ฮะเป็นถ่านไว้สำหรับ ปิ้งฮะปิ้งย่างเป็นถ่านไว้สำหรับปิ้งย่างครับ ก็จะมีประโยชน์หลายอย่างครับไผ่ฮะ ส่วนดินที่โคนไผ่ฮะที่ใบไผ่หล่นทับถม แล้วก็ผุเน่าเปื่อยหลายปี ก็จะมีประโยชน์ครับเพราะมีแร่ธาตุอาหารที่จะเป็น สำหรับพืชและผักครับเราก็สามารถนำดินตรงโคนไผ่นั้นเป็นดินขุยไผ่ นำมา ปลูกผักและผลไม้ได้ครับก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีครับ เพราะว่าเป็นดินที่มีไส้เดือนอาศัยอยู่ มีแมลง ชนิดต่างๆและก็มีด้วงดินที่อาศัยอยู่ตรงบริเวณโคนไผ่นั้น กินใบไผ่ แล้วก็ขับถ่ายออกมาก็จะเป็นปุ๋ยจะมีสารอาหารที่ มีประโยชน์ ที่พืชและผักต้องการครับ
ลำต้นของไผ่ที่ผมตัดออกผมก็จะ นำมาทำเป็นค้างผักครับ ก็ จะตัดให้มีความสูง ประมาณสี่ศอกครึ่งฮะความยาวฮะสี่ศอกครึ่ง แล้วก็ปักลงไปทำ ค้างผัก ในลักษณะนี้ครับ นะ ก็จะปัก ลงดินไปฮะ แล้วก็ จับ ทำเป็น สองต้นฮะ ค้ำกันอย่างนี้ฮะ เพื่อทำเป็นค้างผัก ก็จะ มีความ ทนทานครับ ก็จะแข็งแรงฮะทนทานก็ อยู่ได้เป็นปีฮะ ใช้ปลูกผักได้หลายชุดครับกว่าจะผุ ที่เห็นในคลิปนี้ก็จะเป็น ค้างผักที่ผมปลูกถั่วฝักยาวฮะเนี่ยถั่วฝักยาว ก็จะมีความทนทานครับ แข็งแรงครับมีประโยชน์ครับ ส่วนหน่อก็ จะนำมา ทำเป็นอาหารหวานคาวได้หลายเมนูครับ หรือจะนำมา แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ฮะเป็น หน่อไม้ดองฮะหั่นแล้วก็ ดองเป็นหน่อไม้ดอง เก็บไว้กินได้นานครับ หรือจะนำมาหั่นแล้วก็ตากแดด ทำเป็น หน่อไม้แห้งครับ นะเป็นการ แปรรูป ผลิตภัณฑ์ เป็นการถนอมอาหารเพื่อเก็บไว้ทำ อาหารแล้วก็ เก็บไว้กินได้นานๆครับ
ขอบคุณผู้ชมช่องเกษตรวัยชราทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ